ของพิธาที่ได้ให้สัมภาษณ์กับ BBC เอาไว้บางช่วงตอนว่าเขาไม่ได้ต้องการมีตำแหน่งอะไรหรอกที่เขาต้องการจริงๆคือมวลชนการปฏิวัติโดยประชาชนเขามาเป็นสสมาหนึ่งสมัย
ผู้ที่เป็นกษัตริย์ปกครองนั้นเขาย่อมหวงแหนรักประเทศของเขา มีไหมกษัตริย์ที่ขายประเทศตัวเอง แต่ถ้าไม่มีกษัตริย์เป็นนักการเมืองเมื่อไหร่ขายชาติมีไหมมี แต่กษัตริย์ขายชาติไม่มีครับ ถ้าทำลายแล้วมีปัญหาเนี่ย ก็ให้ใช้มนุษย์ใช้คนเลย โดยอ้างเสรีภาพโดยใช้ประชาชน
พรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าเรามองให้ลึกๆแล้วเนี่ยถ้าตามตัวละเดิมเนี่ย มาตรา 12เนี่ยอยู่ในหมวดความมั่นคงนะครับ แล้วจะถูกแก้ ข้อหนึ่งที่เขาขอแก้ก็คือขอให้ออกจากหมวดความมั่นคงเขาอ้างว่าถ้าอยู่ในหมวดความมั่นคงเนี่ยภาระการพิสูจน์จะตกอยู่กับจำเลยอันนี้เป็นเท็จทั้งสิ้น นะครับต่อมาก็คือ เรื่องอัตราโทษซึ่งเขาจะปรับให้เหลือแค่ถ้าจำไม่ผิดจำคุกไม่เกิน1ปีนะครับแล้วก็มีแล้วเขาจะไปเปลี่ยน การหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาเนี่ยให้เหลือแต่โทษปรับ นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องซึ่งไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับอันนี้ทำให้คนกล้าที่จะดูหมิ่นนะครับแล้วผมเชื่อในลึกๆต่อไปเมื่อเขาแปลงมาตราการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาเนี่ยให้มีแต่โทษปรับแล้ว ต่อขั้นต่อไปเขาก็จะพยายามแปลงการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ให้มีแต่โทษปรับเท่านั้น นะครับถ้ามีการมีแต่โทษปรับลองคิดดูสิครับใครๆก็กล้าที่จะหมิ่นทุกคนต้องยอมรับอย่างนึงครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ย ช่วยประเทศไทยมาเป็นร้อยๆปีแล้วมันไม่ใช่เพิ่งมาตรงนี้เรารู้กันอยู่แล้วสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศแล้วจะให้ใครมาทำลายได้เหรอครับ
คนปัตตานีคนยะลาคนนราธิวาสเลือกนายกจังหวัดของตัวเอง ภาษีที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนี้ใช้ที่นี่ไม่จำเป็นที่ต้องให้กรุงเทพมหานคร